จัดดอกไม้อีกแล้ว <laughs> ก็วันนี้เดินทางออกนอกสถานที่นะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดประสุขตำบลประสุขนะครับอำเภอชุมพวง วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาช่วยงานจัดดอกไม้ เป็นวาระสุดท้ายให้กับหลวงพ่อนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่ง ก็มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะจัดแบบไหน ก็หลังจากที่วางแบบในหัวแล้ว เราก็จะเริ่มวางโครงสร้างนะครับ ให้เห็นรูปแบบ ตอนแรกไม่ได้วางโครงสร้างเราก็จะมองไม่ออกนะครับ หัวสมองก็ตัน <laughs> ก็มีบ้างครับแต่ละวันนะครับ วันนี้เรามาดูการจัดดอกไม้สไตล์ของพระวัดพิกุลทองนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ เราอาศัยการดูบ่อยๆนะครับ แล้วก็ภูพักรักจำเอา หลายท่านถามมาว่าพระได้เรียนมาไหมนะครับ บอกว่าไม่ได้เรียนครับ แต่อาศัยได้จัดบ่อยๆ ได้ทำบ่อยๆนะครับ และที่สำคัญก็คือเรามีทีมงานคุณภาพ ก็คือพระทุกรูปเณรหลายรูปนะครับ ให้ความร่วมมือนะครับ พอบอกให้ช่วยงานท่านก็ยินดีไม่ขัดข้อง ก็ขออนุโมทนาสาธุในส่วนบุญตรงนี้นะครับ สิ่งสำคัญนะครับ เราช่วยอะไรได้นะครับ เราก็ช่วยนะครับ ไม่ต้องไปติดว่าเป็นทำไม่ได้หรือว่าอะไรยังไงนะครับ ก็ขอให้ไม่เกินสมณสารูปนะครับ และที่สำคัญก็คือพระของเรานะครับ ก็เรียนด้วยนะครับ ก็แบ่งเวลานะครับ ถ้าเราว่างเราก็พอช่วยได้เราก็จะช่วยกันนะครับ ญาติโยมก็ยินดีนะครับ หลายคนหลายท่านก็ถามมานะครับ มันเหมาะไหมนะครับ อย่าไปคิดตรงนั้นเลยนะครับ เอาเป็นว่าพระได้ช่วยงานนะครับ ก็ดีแล้วนะครับอ่ะมาดูกันนะครับ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ดึกแล้วนะครับ เรารีบจัดนะครับ <laughs> ก็นี่เสร็จแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็ผลงานให้ดูกันนะครับ วันนี้จัดสไตล์เรียบร้อยเป็นงานพระราชทานเพลิงศพนะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านด้วยครับ